สวัสดีเพื่อนๆนัก trader ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเทรด ด้วยทุน 80 ดอลลาร์ เมื่อวานนี้ทุนหายไป 20 ดอลลาร์ มาดูกันว่าวันนี้จะได้ทุนคืนพร้อมกำไรหรือไม่ มา วันนี้ก็วันพฤหัสบดี 29 ใกล้จะหมดเดือนซะแล้ว เดี๋ยวหาคู่ก่อน หาคู่เงินที่ เข้าเทคนิค ขึ้นอีกไหม น่าสนนะตอนนี้ก็อยู่ใต้ทั้งสอง เพื่อเวลาไว้ 5 นาที 20 ดอลลาร์เหมือนเดิม เข้าไปแล้วไม้นี้ ออเดอร์ละ 20 ดอลลาร์ 5 นาที เดี๋ยวใกล้จะ อยู่ใต้พอดี อยู่ใต้เส้น ใต้เส้นเหลืองด้วย ใต้เส้นขาวด้วย ใกล้จะ หมดเวลามาดูกัน
เนี่ยตอนนี้เราไม่ป่วยถ้าเราป่วยแล้วเราจะเจริญกุศลต่อได้ไหม นี่นะเราแก่ขนาดนี้ยังขนาดนี้เลยถ้าไม่รีบเจริญตอนนี้แหละจะตอนไหน สมมติอย่างคนที่จะปรารภที่จะให้ทานถ้าเราไม่ให้ตอนนี้ถ้าสมมติว่าข้าวของมันเสียหายไปเราจะมีโอกาสได้ให้ไหมไม่มีโอกาสให้แล้ว
นี่ 10 กว่าวิสุดท้าย โอ้ มันขึ้นไป ยังไง ยังไง ทิ้งหางลงมา ขึ้นไปเจอเส้นเหลือง SSMA 14 สำเร็จไม้นี้ เย้ ไม้แรกสำเร็จไปแล้ว แต่ก็ทุนเมื่อวานยังเหลืออีก 5 ดอลลาร์ ก็คืนทุนแล้ว เดี๋ยวไม้ต่อไปก็ จะเอา 20 อีกเหมือนเดิม มาแล้ว เป็นไง เป็นไงอันนี้ อันนี้อยู่ใต้เส้น เพื่อเวลา 5 นาที 5 แท่งเหมือนเดิม อ้าว จะขึ้นอีกไหม จะย่อขึ้นให้อีกไหม นี่เป็นเทรนลง แล้วก็มีแนวต้านซะด้วย และอยู่ใต้ เส้น อยู่ใต้เส้นใหญ่ๆทั้งสองด้วย จัดไปแล้ว เพื่อเวลา 5 แท่งเหมือนเดิม อ้าว ใกล้หมดเวลามาดูกัน นี่ไม้นี้ไม่น่าเป็นห่วง เพราะลงมาเยอะแล้ว ลงมาไกลมากแล้ว เพื่อเวลา 5 แท่ง ตามเทรน ไม่น่าเป็นห่วงไม้นี้ไม้ที่2ถือว่า เสียดายแต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยไป 79% รู้สึกว่า binary วันนี้กับเมื่อวาน ให้เปอร์เซ็นต์น้อยไป ถือว่าสำเร็จไป เดี๋ยวทีนี้เอากำไรมาบวกกับ 20 เอา 11 11.6 6 เซน มาบวกกับ 20 1 2 แดงมีไส้ มาถึงเส้น MA5 เส้นขาวพอดี เพื่อเวลาไว้5แท่งสวยไหมนี่ขาดลอยเลย นี่31เป็น 31.6 มาบวกกับ 20 ไม้นี้ว่าไงไม้นี้ โอ้ไม่น่าเข้านี่ไม้นี้ดีกว่า เพื่อเวลา5เหมือนเดิม 31.6 เหรียญนะไม้นี้ ไม้นี้จะเป็นไม้สุดท้ายหรือไม่ ชัด ชัดโอ้ยอ้าว เฮ้ยเบิ้ลไม้นี่วะตายแล้ว ทำไงดีแล้วทีนี้ เหลือ48เหลือ48ดอลลาร์ เฮ้ยถ้าพลาดนี่อันตรายแล้วนะเนี่ยเบิ้ลไม้ไป63เลย ออเดอร์นี่63ดอลลาร์เลยนะเข้าไป เฮ้ยกลืนน้ำลายไม่ทันละ กลืนน้ำลายไม่ถึงท้องแล้วเว้ย หาวิธีแก้ทำไงดีวะทีนี้ ถ้ามันพลาดนี่ก็คือเหลือทุน48ดอลลาร์เนี่ยโอ้ ทุนหายไปเยอะนี่ก็เสียวๆเหมือนกันนะ แหมเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วนะ หลงกด double ไปนี่ เริ่มใจร้อนเลยไม้สุดท้ายนี่ ลงมาลงมา ถ้าลงยาวๆนี่โอเคแล้วนะนี่ แต่ว่ามั่นใจก็มั่นใจอยู่แต่มันเบิ้ลไม้ แดงสองแท่งติดเส้นขาวพอดีแล้วก็อยู่ใต้เส้นม่วงด้วย ไปไหนวะ ลงยาวๆหน่อยนี้จะขายสักไม้หนึ่ง ป้องกันความปลอดภัยไว้ ขายไม้หนึ่ง ให้เหลือหนึ่งไม้ กันพลาดถ้าพลาดก็ไม่เจ็บหนักมาก เฮ้ย ยังไม่มีกำไรเลยมันเขียวสักไม้เลยดิ จะได้ขาย ถ้าขายช่วงนี้ก็ยังขาดทุนอยู่ ขายไม้นี้หรือเปล่าวะ เฮ้ย เพื่อนๆคนไหนเคยเจอแล้วแก้แบบไหนครับลองคอมเมนต์ให้ดูเลยนะครับ ว่าถ้าเจอแบบนี้ พี่ๆน้องๆ เคยเจอแล้วแก้แบบไหนครับ ใจสั่นรัวๆเลยตอนนี้ ว่าจะแก้แบบไหนจะขายทิ้งหรือว่าจะเสี่ยงปล่อยเลย หรือว่าจะปล่อยให้แพ้ชนะไปเลย แต่มั่นใจก็มั่นใจอยู่นั่นแหละ มันอยู่ใต้เส้นเหลือง เส้น SSMA เหลืองด้วยแล้วก็ อยู่ แท่งที่หนึ่งก็ แท่งแดงแรกแท่งแดงสองก็อยู่ใต้ เส้นขาว SMA 5 เอ้ย EMA 5 ด้วย แล้วก็อยู่ใต้เส้นม่วง2เส้นด้วย ถือว่าเป็นเทรนลงโอกาสชนะก็เยอะ นี่ผมจะขายแต่ว่ามันไม่ แน่ใจว่าดูยังไงที่มันให้กำไรแบบว่าขายแล้วได้กำไรพอมีกำไร ลงไปยาวหน่อยเถอะเหลืออีก2นาที คุณพระรัตนตรัยมาช่วยลูกด้วยเถอะ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ลงมาไม้สุดท้ายแล้ว ลงยาวๆหน่อยเถอะขายไม่ได้แล้วนี่ ไม่รู้จะตัดสินใจขายแบบไหนนี่จะปล่อย ปล่อย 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 ลงมายาวหน่อยเถอะ30 วิสุดท้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นไปแล้ว ชนะหน่อยเถอะ คุณพระรัตนตรัยช่วยลูกด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดซะด้วยเนี่ยหาเงินยากนานขายไม่ได้แล้วหมดเวลาขายแล้วทีนี้ก็ปล่อยอย่างเดียวแล้วครับ แม่น้ำลายเหนียวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอกาสชนะ เย้ เหนื่อยเลยเว้ยไม้นี้ โอ้ได้กำไรมา61 ดอลลาร์ จะรีบถอนซะแล้ว จบงานวันนี้ เย็นนี้ไม่เทรดแล้ว ถือว่าจบงานวันนี้ โอเคต้องรีบถอนซะแล้วได้กำไรแล้ววันนี้ ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ กดตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ครับใช่อย่างนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ
หรือจะดูคลิปอื่น ซ้ายหรือขวาตามที่ท่านชอบเลยครับ คลิกเลยครับ